สวัสดีครับ ผมกริดเองครับ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับเกม Roblox กับแมปที่มีชื่อว่า Weird Strict Dad หรือแมปพ่อนี่เองนะครับ ก็ตอนรับวันฮาโลวีนทั้งทีก็มาเล่นแบบนี้ซะหน่อยสำหรับคนที่ไม่ผ่านแมปพ่อก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมีการบรรยายเสียงของผมลงไปด้วย แล้วก็จะเป็นการบอกทริคต่างๆในการผ่านนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า ไปกัน อย่างแรกให้ทำความสะอาดขยะก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำกับข้าวนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่าพลาดเลย เพราะว่าตอนที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการตุนอาหารไว้ก่อน ก่อนที่เราจะไปเติมภารกิจแก๊สนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการปิดไฟ เปิดทีวี เปิดกล้องอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมขอข้ามไปนะครับ ต่อไปในส่วนของการเอาชีวิตรอด ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ตรงบันไดเลยก็คือตรงบันไดเป๊ะๆเลย เพราะมันจะเกิดสิ่งนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้อยู่ตรงบันไดนะครับ ใช่ครับ พ่อบั๊กวิธีการแก้ก็คือให้เราเนี่ยไปอยู่ตรงบันไดแล้วก็ให้เรากลับมานอนได้เลย ก็แค่นี้ก็จะเป็นการแก้บั๊กเรียบร้อยนะครับ ต่อไปถึงแม้คำแนะนำจะบอกว่าให้ทำการย่องก็ตาม แต่ว่าผมคิดว่าการย่องเนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป เพราะว่ามันจะทำให้เดินช้ามากๆ แล้วก็มีโอกาสตายสูง เพราะงั้นเนี่ยให้ทุกคนเดินไปเลยหรือไม่ก็วิ่ง ถ้าพ่อตื่นขึ้นมากลางคันเนี่ยก็ให้กดวิ่งแล้วก็อย่าหันหลัง ตัวอย่างที่ผมเจอกับตัวก็จะเป็นแบบนี้เลย ที่เหลือก็จะเป็นการดูค่าความหิว ค่าพลังงาน และค่าไฟ ถ้าค่าความหิวกับค่าพลังงานต่ำกว่าประมาณ 40% หรือ 30% เนี่ย ก็ให้มากินอาหารแล้วก็เติมพลังงานด้วยการนอน และถ้าค่าไฟต่ำกว่าประมาณ 40% ก็ให้มาเติมแก๊สที่ด้านล่างได้เลย และต้องมาวัดดวงด้วยนะครับว่าพ่อเนี่ยจะตื่นตอนไหน เพราะว่าพ่อเกมเนี่ยตื่นสุ่มเวลาและคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ที่เหลือเนี่ยก็ขอให้โชคดีนะครับ เอาละครับ คลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะ เกมนี้เนี่ยจะอัปเดต Chapter 2 ประมาณวันที่ 25 ตุลาคม ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านเขากับบ้านเราเนี่ยเวลาจะตรงกันหรือเปล่านะ แต่ผมก็จะรอเล่นเลย Chapter 2 เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็สนุกมากแล้วก็เล่นไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นด้วย คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ